สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นาซักกับอยู่บ้าน อยู่วัดเด้อครับตอนนี้ลงท่าน เบิ่งครับนี่ ในมีแต่ร้านค้าร้านขายครับ ข้างในนี่ข้างนอกว่าครับแต่ว่าเขตบริเวณวัดอยู่ครับนี่ นี่ของเล่นครับของยิงป้าเป่าครับนี่ ของนี้ก็ ฟรีก็มีครับ น้ำแข็ง <laughs> นี่ครับ อย่างในวัดโบสถ์งามๆสวยๆครับวัด ประชาสามัคคี บ้านบะฮีกกเคง วันนี้ลงท่านครับตำบลเบิด วัดแรกของตำบลครับนี่ ขายลูกชิ้นก็มีครับ โอ้คนหลายคักพี่น้องครับ
เวลามีงานบุญงานกุศลเราก็ทำร่วมกัน นะครับ ผมก็ของคนอีสานอยู่แล้ว
ตัวนี้กำลัง นี่ครับโรงทานครอบครัวคุณแม่มณีสมพัฒน์น้ำหวานข้าวสารโอ้ยพี่น้องครับ โรงทานมีหลายอยู่ครับแต่ว่ามาท่านครบครับฟังหนึ่งครับ ไอติมก็เริ่มแจกแล้วครับพี่น้องลูก ลูกหลานๆก็ไปเอาหลายแล้วครับเนี่ย หมกม่วงก็มีหน่อไม้ก็มีข้าวสารอาหารแห้งน้ำ ตัวพระอันนี้ก็โรงท่านครอบครัวสุภาพรสมชื่นแจกรางวัลก็มีครับ นี่รางวัลก็มีแจกครับนี่
แข่งกันอันนั้นก็ได้อะไร ไปขายต่อนั่น
เป็นแพ็คเลย
อยู่วัด มีวันรางวัลมีรางวัลที่หนึ่งก็อยู่นี่
เนี่ยครับ
เอาแผงหนึ่งก็ได้เอาแผงหนึ่ง
นี่ ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ น้ำครับ โรงทานครอบครัวสมจิต คุณสมจิตสุวรรณังน้ำหวานครับนี่ นี่ครับมีแต่ ชาวบ้านบะฮีทั้งนั้นแหละครับนี่ นี่ครับ คนสวยแห่งบ้านบะฮีเรา โรงทานน้ำหวาน คนขายก็คนแจกก็หวานหวานหน้าตา
คนแจกก็สวย
แมน
สวย
ถ้าเด็กไปก็แม่มันเป็นคนผ่าน
โอ้ยอย่าขอแขนเลยลูกพี่ครับ จุดนี้จุดคือโรงครัวครับคือจุดที่ ชาวบ้านที่เอาอาหารมาถวายเพลก็มาจุดนี้ครับมา นี่ครับ
ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ
นี่มาจัดอาหารไปถวายพระ อยู่นี่แหละครับนี่ มาแลกเปลี่ยนคนที่มาพิโตมาเพลก็เอามาไว้นี่ครับ แล้วชาวบ้านก็ เอาใส่ถาดใส่หยังไปถวายเพล พระครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่พี่น้องสวย
ถวายกันคนละไม้คนละมือครับ
ลูก
มีแต่สาวสวยๆครับมันไม่ฮี่เฮ้านี่
เพื่อบ้าน
นี่ก็ลงกุฏิ หลวงตาเจ้าอาวาสครับ พระมันต้องเตรียมตัวครับ
โอ้อายุทยาเพื่อ
เอิง มันนั่งถาดถวายไอติมอยู่คือบ่ถวาย
โมทนาบุญ
นี่ดิ
รถสันจะสิขาก็แห้ง
นี่ครับ
คุณ
คุณทองสุข
ทองมาก
เกสรครับนี่ ถวายไอติมครับ ลงท่าน นี่เด้ครับ
ก็ขอบคุณหลายๆนะครับนี่ก็คือความงดงามของจิตใจของคนอีสานเรา ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีที่เกี่ยวกับศาสนา
เย็นๆนะครับ ให้ฟ้าเอามานี่ รีบร้อนบ่ได้มัน
แต่ว่าเขาอีท่าน พี่น้องก็อ่างตามอาไปเด้อนะครับ อ่างใดนะครับบางครั้งผู้สุภาพบุรุษคนนั่งบ่มีหมองนั่งคนก็ยืน
ลงท่านทั้งนี้ครับนี่
ตลอดใจบาท
คุณแม่ บัวหนอมหวนก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้แจกแล้วพี่น้องนี่ ทานแล้วทานแล้วครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวครับ ส้มตำน้องคุณ
โอ้
เตี๋ยวครับต่อแถวครับ
อะไรกินได้นี่
ครับ นี่ครับ
จะยิน เอาไปไง นะคะ
วัว มองครับ
อ่ะครับ ครับ
ส้มตำครับนี่ ขายเป็นประจำเลยครับนี่อยู่ ทางบางกกเข่งครับนี่ ถ้าอยากกินรสชาติแม่ครัว บางกกเข่งนะครับก่อนถึงเขาบางกกเข่งครับนี่
เฮ้ยตั้มเอาหนาคนตั้มนั่นเนี่ยโอ้ยอันไทยเอาหนาตั้มเพนว่าเยอะเมื่อไรนี่เป้ากาสูงบุญสิ
จะแสบป่ะพี่น้องเบิ่งครับนี่ โอ้เน้นเน้น ลงแล้วครับ ดีจ้าดีครับ ส้มตำแสบส้มตำนัวพี่น้อง พี่น้องครับ กันได้รับกินได้โอ้ยหอมแปลกครับ โอ้นัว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 เลย เรียบร้อยครับ เทใส่ถาด โอ้ย โผล่เลยนี่ เอ้ย พี่ก็ลงทานขนมครับนี่ โอ้ยวิทยาศาสตร์เลยพี่น้องเลย โรงทานคนนิตยา บ้านหนองแมวไข่ไก่ นี่ก็ขนมน้ำนม ขนม น้ำนมข้าวเหนียวหมูเส้นหมูทอด หลายครับ โรงทานนะครับ แต่ว่า หลายหมองหลายบอนกับบ่ทันได้ทานครับบ่ทันถึงเวลาเพิ่น หมองทัดหมอง แต่ล็อกนี่ครับ นำ ทานไปแล้วเบิดไปแล้วครับนี่ น้ำ มี ลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็ยังน้ำเฉาก๊วยครับเบิดแล้วนี่ ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ก็ลงทานเด้อครับเด้อนี่ขนมนมเนย นี่ครับเป็นถุงครับ ยังบ่ทันแจกนะพี่น้องเด้อคุณ นี่ครับ พี่น้องครับ วงทาน ไอติมครับ แบบโบราณบ้านเฮาครับหาเบิ่งยากหากินยากครับนี่ครับ มีแต่ เล็กน้อยๆเนี่ยครับลูกๆหลานๆครับมาทาครับ นี่ก็ลงโยนครับโบราณนี่ นี่ครับ แข็งเราแข็งยังแข็งยัง
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วรออีกแป๊บหนึ่ง
อีกร้อยหนึง
รอไปเป็นเรือเด้อบ่แดดดอกมื้อนี้บ่แดดดอก บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
สัพเพปัจจยาธนา
ได้บ่ได้บ่
บ่ทันได้วะบ่
นิ
คือโดน
สะปริวารานิ
มันแข็งหน่อยบ่
ภิกขุสังฆัสสะ
บ่ได้
โอโนชยามะ
โอ้ โหพี่ๆเขารอคิวตึมเลยเห็นไหม จะมาแย่งคิวไม่ได้นะ ครับนี่ครับ ได้พระ แจกแล้วลูกชิ้นครับนี่ โรงเรียนครับ คณะคุณครูครับนี่ โรงทานกันเริ่มเลยนะครับพี่น้องครับเด้อนี่ครับ เยอะแยะเยอะแยะ มา มีเด้อพี่น้องเด้อ
แถวนะคะ แถวค่ะ
เยอะแยะเยอะแยะ แตกแล้วแตกแล้ว <laughs> ละวันแตกแล้วแตกแล้ว ข้าวต้มขนมเยอะแยะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ต้มขนมนะครับเด้อ เจอกาแฟเนี่ย ต้มขนมแกงเกลือก็มีเด้อ ข้าวเหนียวทอดไก่ทอด ลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นทอด เลี้ยงคิ้วครับพี่น้องอยากกิน นี่ครับ ลูกชิ้นก็มีเด้อลูกชิ้นเขาสารอาหารแห้ง
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบะฮีได้พบปะกับ
บ่ท่านครับตรงนี้เมื่อย <laughs> นี่ครับ จากไอติมมาเป็นไอติมอีก
พี่น้องทำบุญ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกได้พบปะขอเรียนเชิญ
เหลือแผนกนี้แผนกเดียวครับที่ลงท่ายังเหลือ แบบโบราณของเราน้ำแข็งหลอด
โอ้ยนี่หอด นี่หาหลวงปู่หรอ
ลงท่าหนึ่งกับเบิร์ดแล้วครับเบิร์ด แบบนี้กับเบิร์ดแล้วครับนี่ ครับพี่น้องก็นักสักฝากพี่พ่อน้องไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและติดตาม ให้ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ